สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ปุ๊กก็จะมาทำส้มตำนะคะ นี่ตำพริกไว้แล้ว ใส่มะเขือเทศค่ะ อันนี้ปูสับมะละกอเรียบร้อยแล้วนะคะ มีมะละกอมะเขือเทศแล้วก็มีมะนาว หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนตกแล้วปูก็ กางร่มไปสอยมะละกอมา อันนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย หิวข้าว ทั้งวันยังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ ทั้งวันจริงๆ บดมะเขือเทศนะคะ บดให้ละเอียดก็ใส่มะนาวลงไป ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ปลาร้าสองสูตรนะคะวันนี้ นี่ลงไปยี่ห้อนี้ ไม่ใส่หนักเกินนะคะ เพราะว่าเส้นมะละกอมีนิดเดียว ตั้งใจไม่ทำเยอะ อันนี้ปลาร้าสูตรหนึ่ง ใส่ลงไป ผสม ผสมสูตรนิดนึง น้ำปลา น้ำตาลนิดนึง ค่ะ คลุกเคล้าเลยนะคะ เคล้าให้เข้ากัน ค่ะ ใส่เส้นลงไป ไม่ตำแบบแรงไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเส้นแตก สี ค่ะ ดูค่ะ กล้องทำไมมืดจังเลย สีแดงจัดเลยนะคะ แต่กล้องมืดจัง นี่ค่ะ ชิมรสนิดนึง อร่อย พอดีเป๊ะเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม เผ็ดมากเลยนะคะ เสร็จแล้วส้มตำแซ่บๆเลยนะคะ แซ่บๆยั่วๆมากเลยค่ะ อยากให้เห็นสีชัดๆนี่ค่ะ มืด กล้องมืด แต่จริงๆแล้วสีแบบ ชัดกว่านี้อีกนะคะ น่าอร่อยมากค่ะ ชิมแล้วอร่อยมาก ครั้งเดียวไม่ต้องปรุงนะคะ วันนี้ปุ๊กก็มีกินคู่กับ เต้าหู้ปลานะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลา แล้วก็มีกิมจิที่ปูทำเองเป็นกิมจิขิงอ่อนนะคะ แล้วก็มีมะกอกดองค่ะ เทน้ำจิ้ม นี่เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ ซื้อมา ที่จริงอยากทำเองแล้วโรยงา โรยงาลงไป นะคะ ทานคู่กัน มาทานด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ